สวัสดีค่ะ บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับค่ะบ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะพี่น้อง วันนี้ประดมพาพี่พาน้องมาเที่ยวมาชมสกายวอล์คเขื่อนสิรินธร ทางเขาก็จะประมาณนี้ค่ะเลี้ยวซ้ายหา ที่จอดรถค่ะ บริเวณที่จอดรถก็กำลังปรับปรุง พัฒนาเพื่อว่าให้จอดรถได้สะดวกสำบายจอดได้จำนวนหลายคัน มาชมมาเที่ยวมาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง สกายวอล์คเขื่อนสิรินธร อุบลราชธานี ทางลงไปชมสกายวอล์คก็จะมี สินค้าหรือสิ่งของของที่ระลึกค่ะจำหน่าย เป็นสิ่งของที่ผลิตในท้องถิ่น มีแต่ของสวยๆงามๆมีหลายอย่างหลายประเภทให้ได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดต้องการ จะซื้อไปใส่หรือไปฝาก ก็มีจำหน่ายหลายอย่างค่ะ อันนี้เป็นทางเดินเข้าสกายวอล์คค่ะ กำลังปรับปรุงพัฒนาค่ะมื้อนี้ประดมมาเป็นวันเสาร์ วันเสาร์ที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ะ บริเวณ ก็จะเป็นประมาณนี้กำลังพัฒนาปรับปรุง ด้านหน้า ก็ร่มรื่นค่ะ สวนหย่อมร่มรื่นสวยงาม ตรงนี้จะเป็นทางเขาค่ะพี่น้องต้องลงชื่อ ลงชื่อกลุ่มละหนึ่งคนค่ะกลุ่มหนึ่งมาเท่าใดคนก็ลงชื่อผู้หนึ่งก็ได้ค่ะ ลงชื่อก่อนเข้าไปชมในสกายวอล์คค่ะ ชมฟรีค่ะพี่น้องชมฟรีเปิดให้ชมเวลา เก้านาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาทุกวันค่ะ เบิ่งบรรยากาศภายในค่ะพี่น้อง ริมเขื่อนสิรินธร ทางเดินก็จะทำด้วย ตะข่ายเหล็กค่ะพี่น้องให้เบิ่งด้านล่างค่ะ ด้านล่างเป็นวิวทิวทัศน์สวยงาม ชมธรรมชาติย่างชมชมธรรมชาติอย่างใกล้ชิดค่ะ ร่มรื่น มีนักท่องเที่ยวมานั่งพักผ่อนกัน ในส่วนมากจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ นักท่องเที่ยวจะมาเบิ่งมาชม ด้านล่างจะเป็นโขดหินค่ะ สกายวอล์คเขื่อนสิรินธรค่ะพี่น้อง อยู่ตำบลคำเขื่อนแก้ว อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีค่ะหากพี่น้องผ่านไปผ่านมาแวะเที่ยวชม ความสวยความงามชมธรรมชาติได้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้บ้านพยุงวงศ์มาตลอดค่ะพี่น้อง หากชอบใจพอใจแล้วกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกริ๊งให้บ้านพยุงวงศ์นี่เด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ โชคดีมีชัยสวัสดีค่ะ